สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีมีนหรือลัคนามีนนะ สามารถฟังคลิปนี้ของพี่หมอได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ฟังทุกๆคลิปได้เลยนะ ที่เป็นคำว่าราศีมีนแล้วก็ลัคนามีน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ ในเรื่องของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ รวมถึงเรื่องของสุขภาพด้วย ก็ถ้าเกิดว่าชาวมีนทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะ ขอไปที่คนโสดก่อนนะคะ ขอดูคนโสดชาวมีนหน่อยค่ะ นะ คนโสดชาวมีนหรือว่าชาวมีนที่ยังโสดแล้วแต่ทุกคนจะเรียกนะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ยไพ่เขามองเห็นในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ สถานการณ์นะ เป็นยังไงบ้าง มีโอกาสเจอคนใหม่ๆไหม หรือว่าจะอยู่เป็นโสดยาวๆไปนะเก้าดาบค่ะ เก้าดาบกันเลยนะ เจ็ดดา อ่า เจ็ดไม้ค่ะ โอ้โห คิงเหรียญ หนึ่งเหรียญ The Moon โอเค The Moon เอา High Priestess ไปอีกเนาะ The Empress สิบดาบ เก้าไม้ ทำไม ทำไม ทำไมล่ะ อ่ะ จบด้วยหกไม้ให้หน่อยนะ แต่ว่ามันจะช่วยเราได้ไหมคะ อ่ะ คือจะบอกว่าชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนในเดือนนี้นะคะ คนโสดเหรอ ก็ยังโสดแหละ เอาจริงๆนะ แต่ถามว่าเป็นคนโสดที่รู้สึกแบบกังวล กังวลกับสถานะของตัวเองมากๆเลย แบบ เอ๊ะ ชีวิตนี้เนี่ย เราเนี่ยจะมีใครสักคนไหม เราเนี่ยจะเจอใครที่ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน มันดูเหมือนแบบค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องความโสดของตัวเองพอสมควร ทั้งๆที่จะบอกว่ามีนเนี่ยตั้งใจนะ ตั้งใจให้ตัวเองเป็นแบบนี้นะคะ มองว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนนะ ในบางคนเหตุผลของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ที่เรื่องของ อ่า บริบทชีวิตด้านอื่น เช่นเราอยากสร้างเนื้อสร้างตัวก่อน เราอยาก อ่า หน้าที่การงานมั่นคงก่อน หรือว่าเราอยากจะพร้อมกว่านี้ก่อน แต่พอเรา เราไม่ได้นึกถึงประเด็นนั้นน่ะ พอเรามานึกถึงความรักอะ เราจะรู้สึกว่า มันช้าไปไหม <laughs> ถ้าเกิดว่ากว่าที่เราจะ success ในเรื่องการงาน ในเรื่องการเงินเนี่ย มันนานไปไหม เออ คน คนเราจะเจอกับคนนั้นได้ไหม อะไรประมาณอย่างเงี้ย คือเรามีความแบบเป็นกังวลกับความโสดของตัวเองพอสมควรนะคะ แล้วจะบอกว่าหลายคนเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อ ตัวเองอะ มันเหมือนจะบอกว่าไงดี พี่หมอแค่รู้สึกว่ามีนมีความแบบ เหมือนขาดความมั่นใจอะว่าเราเนี่ยดีพออะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือสิ่งที่หมอรู้สึกนะ แต่จะบอกอะไรให้ไหม เราดีพอนะคะ มีนเนี่ยเป็นคนที่แบบใน ในความรู้สึกตัวเองเราอาจจะรู้สึกว่าไม่มีใครมาชอบเราเลย ไม่เจอคนที่ใช่ ไม่น่าจะมีความรักได้อะไรก็แล้วแต่ คือมันค่อนข้างบั่นทอนตัวเอง แต่ในความเป็นจริงอะ คนอื่นๆเวลาเขามองเราอะ เขารู้สึกว่าเราเนี่ย น่าสนใจ เราเนี่ยเป็นคนที่น่า น่าจะมีคนจีบเยอะแยะแน่เลยด้วยนะ ในบางคนเนี่ยมองแบบนี้เลยนะ เราเนี่ยน่าจะมีตัวเลือกเยอะแน่เลย นู่นนี่นั่นนะ ในสายตาคนอื่น คือคนละประเด็นกันไปเลยอะ แล้วมันจะทำให้เป็นยังไง ก็พอเราบั่นทอนตัวเองหรือว่าเรา เราคิดในด้านลบกับตัวเองมากๆอะค่ะ มันกลายเป็นว่าพี่หมอแค่รู้สึกว่าเราอาจจะพลาด หรือมันกลายเป็นกำแพงเนาะ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เปิดรับคนอื่นขนาดนั้นน่ะ จะอธิบายไงดีเนี่ย คือมีนเนี่ยอยากมีความสัมพันธ์ ตอนนี้อยากมีแล้ว แต่กังวลว่าตัวเองอาจจะไม่เหมาะกับการจะมีใครอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงอะ พอเรา พอเราสร้างเงื่อนไขความคิดเป็นกำพงกำแพงอะไรขึ้นมา พี่หมอแค่รู้สึกว่าเราอาจจะพลาดแล้วกันเนาะ คนที่น่าสนใจบางคนนะคะ คือในเดือนนี้มองว่ามีนบางคนน่ะ มีเกณฑ์ด้วยซ้ำที่จะมีคนเข้ามาแบบหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ แต่ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยชอบคิดว่าเราเนี่ยไม่ดีพอนะคะ ก็บอกตรงๆว่ามีโอกาสเป็นกำแพงแล้วกันเนาะ ที่ทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงเรายากขึ้น เขายังไม่หายไปไหนหรอกในไพ่พี่หมออะ แต่แค่รู้สึกว่าเขาเข้าถึงชาวมีนยากมากขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมีกำแพงแล้วก็ อ่า เขาเนี่ย เอ่อ อาจจะรู้สึกเหนื่อยหรือถอดใจได้นะ เออ คือยังไม่หาย แต่ว่ามันเริ่มเหนื่อยอะ เริ่มเหนื่อย เริ่มถอดใจนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำให้ทำใจสบายๆในเรื่องความรักนะคะ ก็ถ้าเราอยากจะโฟกัสเรื่องงานก็โฟกัสไปก่อนไม่เป็นไร ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากมี เราก็เปิดใจกว้างๆ ลดกำแพงตัวเองลง เท่านั้นเอง เท่านั้นเองเลย คือเดือนนี้ค่ะ พยายามอย่าสร้างกำแพงสร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง ถ้าเราอยากมีนะ แต่ถ้าเราอยากลุย เราอยากไปเรื่องงานเรื่องเงินก่อน เราก็ลุยไปเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลว่าเดี๋ยวพอเรามา เอ่อ ทุ่มเทเรื่องนี้ เดี๋ยวในอนาคตเราจะกลายเป็นคน ไม่ ไม่ใช่แน่นอนนะคะ พูดง่ายๆก็คือ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดอะไรนำตัวเองขนาดนั้น ปล่อยให้มัน อ่า เขาเรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ให้มัน อ่า เมื่อมันถึงเวลา พี่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะเริ่มขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องดิ้นรน เราก็ไม่ต้องทุกข์อะไร ทีนี้ขอพูดถึงคนที่มีคนคุยนิดนึงนะ เป็นคนโสดที่มีคนคุยแต่ว่ายังขาดสถานะกันนะคะ อันนี้ก็ขึ้นเด่น อันนี้ก็จะพูดคล้ายๆกันนิดนึงตรงที่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าเราคุยกับคนนี้มานานมากแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ มันไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ดูเป็นเรานะคะที่เป็นฝ่ายพยายามหรือว่า อ่า อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆ อยากให้มันได้คอมมิตเมนต์อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งพี่หมอจะบอกว่าเราไม่ต้องไป อ่า ซีเรียสหรือว่าเครียดค่ะ จะบอกว่าคนนี้เขาก็ยอมรับเราแล้วแหละ เขาก็ เขาก็ค่อนข้างที่จะชอบชาวมีนเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่พูดเลยค่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่ timing หรือเวลากลับกันก็ได้ละ ทีนี้อาจจะเป็นเขาและที่ อ่า พูดง่ายๆคือเราอาจจะไปชอบคนที่เขาอยากสร้างเนื้อสร้างตัวก่อนอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้มันจะคืบไปช้าๆ เดินหน้าไปช้าๆนั่นเองนะคะ แต่จะบอกว่าเขาเนี่ย อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นเราแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเขากำลังรอดูจังหวะเวลาในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใน part ของคนคุยนะ ที่คุยกันนานแล้วก็ได้ หรือจะเพิ่งเริ่ม เริ่มคุยก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่า อ่า เรารู้สึกกังวลนะว่า เออ กับคนนี้มันดูไม่คืบหน้า อันนี้จะบอกว่าเราคิดมากไปเอง อันนี้พูดอย่างนี้เลย เราคิดมากไปเองค่ะ ให้เราปล่อยวาง เพราะว่าถ้าเรายิ่งคิดมากอ่ะ เขาจะยิ่งเข้า เข้าถึงเรายากค่ะ คือด้วยตัวเขาเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยแสดงออกอยู่แล้วที่พี่หมอเห็นนะ พอเราเป็นอีก พอเราเป็นฝ่ายที่แบบ เขาเรียกว่าคิดมากไปกังวล เขาจะยิ่ง เขาจะยิ่งแบบไม่เก็ตน่ะว่า เออ อันเนี้ยคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะ เราเป็นธรรมชาติ ปล่อยมันไปนะ เรื่อยๆ ชิลๆ สบายๆ แล้วเขาจะเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาเราเอง อันนี้พูดเฉพาะ part คนคุยนะคะ นะ แต่ถ้าโสดสนิทเลยก็เหมือนกัน ความรักมันจะเข้ามาหาเราเอง โดยที่เราไม่ต้องดิ้นรนอะไร ขอแค่เราเนี่ย อ่า ไปให้สุดสักทางอ่ะ เออ เราจะไปเรื่องงานกับไปก็ทำให้สุด เดี๋ยวมันจะเข้ามา มันเข้ามาเอง เราจะรับรู้ได้เอง หรือถ้าเราอยากมีความรักเนี่ย เราก็ปล่อยใจปล่อยจอยไปเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น energy คนโสด เดี๋ยวเราไปดูคนมีคู่กันบ้างค่ะ ชาวกุมนะ อุ้ย ไม่ใช่ ราศีมีน ขออภัย ชาวราศีมีนนะคะ ที่มีคู่แล้วนะ ราศีมีนที่ไม่โสดนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างความรักในเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้นะอัศวินถ้วยค่ะ สิบไม้ แปดเหรียญ สามถ้วย คิงเหรียญ อืม ควีนมา อ่า ควีนดาบค่ะ ขออภัยนะ Magician เด็ก เหรียญ โอ้ ไพ่เหรียญเยอะจัง สามเหรียญ แล้วก็จบด้วยไพ่ The Sun โอเคค่ะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคนมีคู่นี่ดีมาก บอกเลย ถึงแม้จะติดไพ่ควีนดาบมานิดนึงนะ มี Magician มานิดหน่อยนะคะ อ่า Magician มันมีด้านลบอยู่ แต่พี่หมอมองว่าความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่ดีขึ้น คือยิ่งถ้าคู่ไหนก่อนหน้านี้มีความรู้สึกแบบเหนื่อยๆ ความสัมพันธ์มันเฉยๆ หรือว่ามันเหนื่อย อยู่ในช่วงของการทบทวนว่าจะเอายังไงอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเริ่มแบบ เอ่อ จริงๆคำว่าทบทวนว่าจะเอายังไงอะ กลัวทุกคนตีความไปในเชิงไม่ดี สำหรับพี่หมออะ ไพ่สิบไม้ในเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นการทบทวน ทบทวนว่าจะเอายังไงมันตรงตัวมากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูใบอื่นต่อถูกไหมคะ ซึ่งใบอื่นตรงนี้พี่หมอมองหมายถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ การขยับความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ไปในเชิงนั้นมากกว่านะ แต่จะบอกว่าโดยรวมเนี่ย energy โดยรวมถือว่าดีค่ะ มีความสุขดีนะคะ แล้วก็ดูแล อ่า กันและกันค่อนข้างดี เอาใจใส่กันดี มีเวลาร่วมกันค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคู่นี้มันเป็นเหรียญเยอะไปหน่อย อ่า พี่หมอมองว่ามันมีความแบบ อ่า ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่มันก็ มันก็มีบ้างนะ มุมหวานๆ โมเมนต์หวานๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาบทจะไม่หวานก็ไม่หวานเลย บทจะแบบนิ่งก็นิ่งเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังรับรู้ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยรักเรา เรารักเขา อะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็ยัง มันก็ยังไปได้นะคะ แค่รู้สึกว่า แล้วก็หลายคู่อ่ะ มันเหมือนกับ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ อ่า เหมือนเพื่อนไปแล้วอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักเขาหรือความรักมันลดลงอะ พี่หมอไม่ได้มองแบบนั้นนะคะ แต่แค่รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมันสบายใจแล้วกัน เออ อยู่กับคนนี้แล้วมันสบายใจ เราเป็นตัวของตัวเองได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเดือนนี้มันไม่ได้มีอะไรให้ ให้ปวดหัวขนาดนั้น แล้วก็มันมีประเด็นอยู่เรื่องนึงก็คือเรื่อง อ่า เกี่ยวกับการเงิน ก็ได้ ได้หมดนะ จะเป็นคู่ที่เพิ่งคบหากันก็ได้ คู่แต่งงานแล้วก็ได้ อะไรก็ได้นะคะ รู้สึกว่าในเดือนนี้มันจะมีเรื่องเงินเนี่ย เหมือนมีการวางแผนเรื่องเงินบางอย่าง อาจจะอยากลงทุนอะไรด้วยกันนะคะ สร้าง อ่า เนื้อสร้างตัวสร้างอนาคตในความสัมพันธ์เนี่ยแหละ เนี่ย คู่นี้ดูมีความแบบ อ่า เหมือนเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความโรแมนต์น่ะ แต่เราไปโฟกัสเรื่อง เรื่องที่มันจริงจัง เรื่องที่มันซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องแบบอนาคตระยะยาว เพราะฉะนั้นมันจะไม่ดีไม่ได้นะ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็มองว่า เป้าหมายของคนสองคนเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันนะ พยายามจะทำอะไรหลายๆอย่าง ให้มัน success ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ แล้วก็มีการ วางแผน ไม่ มันจะพูดซ้ำวนไปวนมา รู้สึกว่ามันมีการวางแผนระยะยาวอะ ธุรกิจได้การแต่งงานได้ คือในเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นไพ่การแต่งงานแบบชัดเจนหรอก แต่พี่หมอมองว่า มันจะมีสักกี่เรื่องเชียวล่ะ ใน ในความสัมพันธ์นะเนาะ อ่ะ เรื่องไปเที่ยวก็ได้ อ่ะ วางแผนเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน วางแผนเรื่อง อ่ะ วางแผนเรื่องธุรกิจด้วยกัน วางแผนที่จะขยับอนาคตความสัมพันธ์ด้วยกัน แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องใหม่นี้นะคะ ของ step ใหม่นี้นะ ซึ่งมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ตรงนั้นสูงนะคะ แต่ต้องบอก ต้องบอกแบบนี้ คนนึงอ่ะ คนนึง เอางี้ เป้าหมายคนสองคน พี่หมอต้องค่อยๆอธิบาย เป้าหมายคนสองคนเนี่ย ทิศทางเดียวกัน สมมติเป็นเรื่องธุรกิจแล้วกัน เดือนเนี้ย เราจะหยิบเรื่องนี้มาคุย ถึงเวลาละ ฉันว่าเธอกับฉันมาทำธุรกิจด้วยกันดีกว่า เออ เราช่วยกันเก็บตังค์ อ่า เพื่อที่เราจะได้มาแต่งงานใช่ไหม มันก็ไปโทนเดียวกันหมดเลยนะ ปรากฏว่า ไม่รู้หรอกใครเป็นฝ่ายชวน แต่พอถึงเวลา มันมีคนนึงที่ดูแบบซีเรียสไปเลย แบบ เออ ได้ โอเค ฉันแบบ อย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้น ก็คือดูแบบจริงจังไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องทำให้เกิดขึ้น แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ย เขามาแบบชิลๆ เขามาแบบชิลๆ เขาดูแบบว่าเรื่อยๆเฉยๆเลยนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแบบไม่ balance กันนิดนึง แต่ว่าข้อดีคืออะไรก็คือเป้าหมายนั่นเองนะ อย่างน้อยๆเนี่ยทิศทางหรือเป้าหมายที่เราคาดหวังมันเป็นเป้าหมายเดียวกันนะคะ พยายามหาตรงกลางให้เจอหน่อย ไม่งั้นมันจะเหนื่อยนิดนึง คนที่ไม่พยายามอ่ะ มันจะไม่เหนื่อย แต่คนที่พยายามมันจะเหนื่อย เออ คนที่ซีเรียสมันจะเหนื่อยกว่า คนที่ไม่ซีเรียสเนี่ยมันก็จะ ไม่เหนื่อยอยู่แล้วเนาะ เออ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็คือเป้าหมายเดียวกันนะคะ อ่า เอาเป็นว่าเดือนนี้หลายคู่เลยจะมีการหยิบเอา เรื่องบางเรื่องนะ มาวางแผนร่วมกัน เป็นการเดินทางท่องเที่ยวได้ การซื้อรถได้ อันนี้ขึ้นเด่นนะคะ การซื้อรถได้นะคะ การสร้างอนาคตร่วมกันได้ เช่นการแต่งงาน รวมถึง อ่า การลงทุนทำธุรกิจได้ เดือนนี้มันไปประเด็นเรื่องเงินค่อนข้างเยอะนะ ในความสัมพันธ์ แต่ทิศทางในการจะทำเป้าหมาย เป้าหมายเดียวกัน เพียงแต่วิธีการอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งในเดือนนี้มองว่ายังไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นนะคะ แต่ก็อยากจะให้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ระวังไว้ ระวังไว้ว่า เออ ตอนนี้มันเดินไม่ เดินไม่เท่ากันอยู่ เป้าหมายเดียวกัน แต่ว่าไปไม่ทันกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ในเดือนนี้อาจจะยังไม่ใช่ปัญหา แต่ในเดือนหน้า เดือนต่อๆไปก็ไม่แน่ เพราะมองว่าเป้าหมายที่คนสองคนอยากทำเนี่ย มันค่อนข้างเป็นเป้าหมายใหญ่ มันควรไปด้วยกัน อ่ะ อันนี้พี่หมอขอบอกแบบนี้แล้วกันนะคะ แต่โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็เดือนนี้หลายๆคู่มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันด้วยนะ เออ มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน แล้วข้อเสียที่อยากให้ระวังหน่อยแล้วกันเนาะ ก็คือเรื่องของอีโก้ ความอยากเอาชนะ คำพูดนะ มีข้อเสียเรื่องคำพูดนะคะ ระมัดระวังนิดนึง แต่โดยรวมก็ยังมองว่าอยู่เกณฑ์ดีนั่นแหละค่ะนะ ยังอยู่ในเกณฑ์ดี มีความสุขดีจบด้วย The Sun นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีน แล้วก็ลัคนามีนของคนมีคู่นะคะ ก็ถือว่าแฮปปี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพของชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะ ให้เขามองเห็นปัญหาสุขภาพในเรื่องอะไรบ้างไหมเจ็ดดาบ เดินมองทางบ้างนะคะ อย่าทำอะไรประมาท อย่า อย่าซุ่มซ่าม เอ่อ อย่าทำอะไรประมาทนั่นแหละ อืม ซุ่มซ่ามมันก็เป็นนิสัยนะ เก้าเหรียญ อ่า เรียบร้อย ควีนดาบ มองยังไงก็เห็นแต่เรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ อาจจะมีเรื่องความเครียดได้นะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก อ่ะ อัศวินดาบอีก หลักๆเลยค่ะ เอ็น กล้ามเนื้อ นะ เอ็นกับกล้ามเนื้อ ส่วนกระดูกกับฟันอาจจะไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ มองไปที่เรื่องเอ็นกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ อ่า ใครที่ อ่า เป็นคนคิดมากหน่อยเนี่ย อยากให้ระวังเรื่องความเครียดนะคะ ระวังเรื่องความเครียดนะ นิดนึง มันจะตึงๆอ่ะ มันจะตึงๆบริเวณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เวลาเราเครียดมากๆอ่ะนะ มันจะชอบแบบไปปวดไปตึงไปมีปัญหากับระบบประสาทส่วนอื่นนะคะ อยากให้ระมัดระวังแล้วกันนะ รู้สึกว่ามันตัวมันแข็งๆ <chuckles> อธิพี่หมออธิบายไม่ถูกอ่ะ เหมือนแบบบางบางคนอ่ะ อ่ะ หรือเราเป็นพวกออฟฟิศซินโดรมก็ได้ ซึ่งเรานั่งทำงานท่าเดิมๆซ้ำๆนานๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปออกที่คอหลังบ่าไหล่ ตึงๆอ่ะ ซึ่งการใช้ความคิดเป็นได้เหมือนกันนะ พี่หมอเคยเป็นแบบคิดมากๆ เครียดมากๆอย่างเงี้ยค่ะ มันไปปวดตรงบริเวณแบบ อ่า พวกท้ายทอย พวกอะไรอย่างเงี้ย มันตึงๆอ่ะ มันยึดประมาณนี้นะคะ มัน มันสามารถเป็นได้แล้วกันนะ ก็อยากให้ระวังพวกเอ็นกับกล้ามเนื้อ มาในลักษณะของอาการเจ็บ อาการป่วย เอ้ย อาการเจ็บ อาการปวด หรือว่าอักเสบนะคะ ระมัดระวังรวมถึงบางคนเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับของมีคมแล้วกันเนาะ ไพ่ดาบขึ้นเยอะ อาจจะทำอะไรไม่ระวังประมาทนะคะ อ่า แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมที่มีใครชอบเล่นมือถือเวลา เวลาเดินไหมนะ ระวังนะคะ มองว่ามัน มันสามารถเจ็บตัวจากพฤติกรรมเหล่านั้นได้นะ ก็จะไปจบที่นั่นแหละค่ะ เอ็น กล้ามเนื้อ หรือว่าระวังเกี่ยวกับของมีคมก็ฝ่าเท้าประมาณนี้นะคะ บางทีเดินเดินอยู่เนี่ย เหยียบนู่นเหยียบนี่ไม่ทันมองทางอย่างเงี้ย ให้ระมัดระวัง แต่ถามว่าสุขภาพปัญหาทั้งหมดที่พูดไป อ่า จะส่งผล จะส่งผลเสีย จะส่งผลเสียให้กับสุขภาพของชาวราศีมีนและลัคนามีนจนแบบล้มหมอนนอนเสื่อนะเจ็บป่วยอะไรขนาดนั้นไหมยังนะคะยังนะแต่มองว่ามันก็รบกวนการใช้ชีวิตนิดนึงนะถ้ามันเป็นขึ้นมานะมันก็ไม่ไม่จำเป็นต้องเจ็บตัวไหมล่ะใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วกันนะคะรู้สึกว่ามีนอาจจะไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าที่ควรนะที่พี่หมอเห็นอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่คนที่ใส่ใจสุขภาพเท่าไหร่นะคะพยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นแล้วกันเนาะอ่ะอันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพค่ะของชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะก็หวังว่านะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งคนมีคู่ไม่มีคู่นะหวังว่าจะหาประโยชน์จากคลิปเจออย่าแบกทุกข์อย่าแบกคำทำนายลบไปถ้าเราเข้าใจเราจะรู้ว่าเขาขึ้นเพื่อให้เราระวังอันไหนเป็นพลังงานลบเราระวังนั่นคือประโยชน์ค่ะเราจะได้ไม่ไม่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราแบกออกไปนั่นเรียกว่ามันไม่มีประโยชน์นะก็ประมาณนี้ค่ะขอขอบคุณชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนทุกท่านนะคะใครชอบฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยเหมือนเดิมใครยังไม่ได้กดติดตามกันก็สามารถกดติดตามกันได้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ